สวัสดีค่ะ คุณวริศ
สวัสดีครับคุณน้ำชา
ฉันมีเรื่องอยากถามเธอหน่อยดิ
มีเรื่องอะไรอยากจะถามฉันเหรอ
ฉันได้ข่าวมาว่า เธอได้ซื้อโหย่งเหิงมาทานสักพักหนึ่งแล้วใช่นะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืม ใช่แล้ว เราลองเพราะเห็นว่ามีสมุนไพรหลายชนิด อย่างถั่งเช่าเนี่ยนะ เขาขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงร่างกาย ทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้น ไม่ค่อยเพลียเหมือนเมื่อก่อนเลย
อ๋อ ถั่งเช่านี่เคยได้ยินว่าช่วยเสริมพลังด้วยใช่ไหมะ แบบคนทำงานหนักๆ หรือพักผ่อนน้อยก็น่าจะดีนะ
ใช่เลย แล้วก็มีอีกตัวที่เราชอบมากคือ เขากวางอ่อน ตัวเนี้ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงเลือดทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เหมือนมีเกราะป้องกันจากข้างใน พออากาศเปลี่ยนก็ไม่ค่อยป่วยง่าย
ดีจัง เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยจริงๆ ใครๆก็ไม่สบายกันเต็มไปหมด
ใช่แล้ว แล้วโหย่งเหิงไม่ได้มีสมุนไพรตัวเดียว แต่รวมหลายชนิดเข้าด้วยกัน เสริมฤทธิ์กัน ช่วยดูแลสุขภาพได้รอบด้านเลย
ฟังแล้วน่าสนใจมากนะ เหมือนช่วยทั้งบำรุงทั้งป้องกันในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องครับ เราว่าการดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ดีที่สุด จะได้มีแรงทำงาน ทำสิ่งที่เราอยากทำ ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยหาทางแก้
เห็นด้วยเลย ถ้าใครอยากเริ่มดูแลสุขภาพ ก็น่าจะลองโหย่งเหิงดูนะ
ใช่ครับ สุขภาพดีเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้
เห็นทีฉันต้องไปหามาดูแลสุขภาพแล้วล่ะ ขอบใจนะวริศ
ดีมากน้ำชา สุขภาพดีคือลาภอันประเสริฐ ไปซื้อตามสาขา เจ ซี ไอ Mart เจ ซี Mall หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะ ช่วงนี้เขามีโปรด้วยนะ
จริงสิ อย่างนี้ต้องรีบแล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ